สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนอีกเทื่อหนึ่งเนาะพบพ่อกับซอกสะ geum chaysavang มื้อนี้ก็เฮากลับมายังอยู่เฮือนสะพิมพ์คือเก่าพี่น้องสิพามาเบิ่ง บ่าวเวียงกับบ่าวคำไสผู้ทองเฮ็ดเตียงเพิ่นเนาะเฮ็ดเตียง ล้างถ้วยล้างบวงเพิ่นว่า หลังจากที่พายุเข้าก็ได้อ่ากอไผ่ กอไผ่ที่ตัดลงมาเมื่อกี้นี่แหละแล้วก็สิเอามาเฮ็ดเตียงเพิ่นว่า ก็เลยเอาตัวนี้มาให้พี่น้องเบิ่งตื้มว่าเพิ่นเฮ็ดจังได ดำเนินการนี่โอเคบ่หรือว่าเว้าซื่อๆมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดของแท้พี่น้องเอ้ย บ่คำเราเฮ็ดนี่ของแท้โลด ไม่ได้โม้เพิ่นว่า บ่คำเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยจวดๆแล้วพู้อะให้บ่คำ
ตอนนี้กำลังดำเนินการเนาะที่ได้เฮ็ดเตียง
อืม
ให้
เบิ่งข่อยอันนั้นก่อน
สาวพิมพ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปล่างก่อน
ว่า
มาเอาไว้ ยกมามองมันเพียงกันทีมา
แก้เชื่อก่อนว่าครับ
โดย
ยกไปใช่น่ะ
ยกมาให้มันเพียงกัน
เออสิบ่สิยกมาบนเพียงเนาะพี่เนาะ
โดยเพราะว่ามันจังซี่นั่น
มันมันแบบว่ามันลงเลงลงเลงเนาะบ่คำเนาะมันบ่เพียงเนาะ
แม่น แม่น
ป้าเฮ็ดแต่โดนแล้วบ่ว่าพี่เสาพิมพ์เตียงนี่
มื้อซืนนี่
โอ้พอดีมามาเจอหนุ่มๆพามาเฮ็ดแล้วเลยเนาะบัดนี้เนาะเพิ่นมาเฮ็ดให้สาวพิมพ์
ขอบขอบใจหลายๆ
ขอบใจบ่ขอบใจบ่
ขอบใจหลายๆ
อืม
ก็ยังคิดอยู่ว่าจักสิมื้อใดเด้จักสิแล้วเตียงนี่ค่ะ
อืม
มาเป็นเพียง
คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องให้บ่เวียงกับบ่คำไสผู้ทองแหน่ให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เนาะ ได้บ่
โหดไปเฮ็ดเตียงเด้พี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดา <laughs> บอกคำนี่ไม่ใช่สายลุยธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย
ใส่เรื่องของแท้เนาะ
อ่าเว้าแล้วเฮ็ดโลดเพิ่นว่า มิไม่ได้โม้เพิ่นว่าเฮ็ดโลดเพิ่นว่า
เอาอะ เดี๋ยวสิเอาเหล็กตะปูให้แป๊บนึง
ถือศีลบ่
โดย
ถือศีลหรือสายศีล
เดี๋ยวว่าคำแทรกแทรกมาบ่บ่เวียงเตียน
แล้วพิมพ์เอาเนี่ยมา
เรียนสอบเด้อ
แม่
อาจารย์ไหม
ได้ได้
บ่เตียง
ได้ละ
เตียง พี่ของมาใส่ เนี่ยเอาไปล้างไปจับ ซื้อมาบ้านจะแม่โค
ตอนนี้เนาะกำลังดำเนินการ เฮ็ดเตียงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเวียงจะได้เสาะไม้ เวียงเสาะไม้
ไป
ง่ายปุ๊บหาที่
สุดยอดพี่น้องไอคลิปเนี่ยบอกคำกับบ่าวเวียงเฮ็ดแล้ว สนับสนุนโดยบ่าวคำกับบ่าวเวียง <laughs> เพิ่นเฮ็ดอ่ะเตียงนะเพิ่นเนาะ ให้สาวพิมพ์ ผู้ เฮาก็มีอันนี้มาสู่สาวพิมพ์กินกับมะม่วงสาวพิมพ์เพิ่นเฮ็ดมาสู่พี่น้องกินเด้อสบายดีเทื่อหนึ่งเด้อสาวหวางสาวหวางคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวโสดค่ะโสดค่ะโสดสนิทใช่ไหมคะ
โอ้ยสบายดี โสดค่ะ
มีผัวไหมคะ มีหรือไม่มีพูดดีๆสิออกกล้องเนี่ยเออ
อ้าวงงเลยก็ยังว่าโสด
สนใจมาเลี้ยงลูกช่วยคนหนึ่งนะคะ มาเลยค่ะ เอา กำลังเห็ดบ่เวียงกำลังเห็ดเนาะกำลังเห็ดเตียงพอสะพิมพ์ ฮึบฮึบฮึบติดตามได้เลย ขักได้พี่น้องด้วยนี่
เบิ่งหน้าบ่าวคำเนาะเวลาเพิ่นเฮ็ดกินคำจริงส่ำใดพี่น้อง
จริงจังมากเลย
กัดแข้วจักเลยเด้พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นได้เฮ็ดหยังนะ
ตัวนี้มาต่อเบิ่งนะตัดได้ละแตกแล้ว
<laughs>
แตกตัวนี้ได้ต่อครับ
สุดยอดเดี๋ยว
แล้วต่อปูต่อเล็กขอบ
คอยคอยมักเสือแล้วแหงลิลายดอกมักขนาดนี้
เดี๋ยวมันจะมาเตะ
เสื้อนี่ตั้งแต่สงกรานต์พุ่นเด้เพิ่นยังบ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อเลยพี่น้อง
ยัง ขอ
เนาะพี่น้องเนาะ
ยังไม่ได้สักทำได้นี่
ยังไม่สักซ้ำพี่น้องเลย
เนี่ยมันตกสีเพราะเนี่ยแป้งมันออกพุ่นว่ะ
หนึ่งมาไฟรับแน่บาท
ไปดับ
ไฟรับผมมีนะ
เวน
เซากลุ่มกับให้โปรโมทถอยบ่เวียงกับเบาคำใส่ผู้ทองเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อบ่เวียง Channel กับเบาคำใส่ผู้ทองเป็นภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเพิ่นมีจะมีกำลังใจให้คลิปใหม่ๆแล้วก็ นี่แหละสายซอยเรือเพิ่นกะ มีน้ำมีน้ำมกน้ำใจเนาะเฮ็ดเตียงให้สาวพิมพ์ ไปล้างถ้วยล้างบ่วงเพิ่นว่า สาวพิมพ์ตอนนี้เจ้าไหนก็สิดังอยู่ในโลกโซเชียลเพราะเขามาถ่ายกูมือกูเว้นแบบว่า ให้กับสาวพิมพ์สาวพิมพ์สาวพิมพ์ เดี๋ยวก็จะจะ
เตียง เตียงตัวนั้นมันต่ำแหละม้ามันกระโดดขึ้นได้นะเมื่อวานนี่ปลาซีนแหงไว้
นะเถอะ
หิวเขาวมาเบิ่งซีนแหงไปแล้ว
มาเทอีกบ่ครับ
หมาบ่
มา
โอ้โธ่
มาอัน คนอื่นนั่นล่ะ
ไม่
คุณเนาะ
แน่
กระโดดขึ้น
ไปคุณเลยเนาะ
ตัวนี้นาสิรอดอยู่ เอาไว้ของอยู่ของกิน
อืม
นี่
สูงบ่
แม่
โอเค
แถวนี้ก็มีหมาเนาะสาวพิมพ์
หาแล้วตะปูมาเลยสะพิมพ์ ปูมาครับ ทอดมาเดี๋ยวคอยติดต่อให้
โอ้ไวเลยพี่น้องเอ้ยเตียงรุ่นนี้ เตียงโดเรมอนแบบจกมาแต่ทงแล้วเป็นแบบว่าแล้วเลย มาเด้อมาเด้อบ่พี่ไง
โอเค
สกึมก็เอาซื้อ
เตียงโดเรมอนแบบไรแถวเติม
รอดพี่น้องเลย
อ่าแบบว่าอัตโนมัติแบบว่าคือแบบอันนี้สกึมซื้อองุ่นมาสู่เพิ่นกินพี่น้อง
ออกมาแล้วเนาะ
ดีเดี๋ยวก่อน
ทีมงาน หมากองุ่นซื้อมาจากประเทศไทย
อยู่ ในโต๊ะมันอยู่ตัวอยู่ตัวนี้มันตัวตัวได้สิขักกว่ากันนี่แหละ
เอาไปสู่แม่พรกินไอ้นี่
โดยโดย
อืมพอเงิน
เจ้าน่ะไปให้เจ้าก็ไปให้
อืม บ่บ่เป็นหยัง
เขา
เอานั่นก็ได้ ปกติหินเนาะ
แค่แต่เรากินข้าวแล้วก็มาเนาะ
อืม
ขอบ
เนี่ยมาเวียงขี่มือเลย
ขอบใจบ่าวคำเดี๋ยว
ถึงมือพระเจ้าอีกแล้วบ่อะ
บ่เวียงเพิ่นก็ได้ตอกเนาะ ตะปูพี่น้องเลย
อ่า
นี่พี่น้อง
ตอนนี้ทั้งบ่าวคำกับบ่าวเวียงกำลังอยู่เวียงเตียง
นี่
ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจอย่างหนัก
อย่าต่อมือตัวเองเด้ เวียงเอ้ย
เนาะ
ข่อยข้าน่ะไปห้องหมอเด้
คือดีมือมือหมู่อยู่ด้วย
ตบมือบ่าวคำเอาอีกแล้วงานเขาเลยตบมือผู้เจ้านี่แหละ
จังบ่ผิดไผเนาะ
เพียงกันเด้อ
ไปเจ็บเอออย่างเดียว
เพียงกันเด้อ
โอเคโอเค
บอกคำนี่ค่ะแล้วไม่เตียงแถวสะพิมพ์ก็หล่อๆเลยรู้สึกว่าหล่อขึ้นหลายเด้
แกงเจียวมาให้กินกับมะม่วง
อืม
พี่น้องประเทศ ตะกินเนาะนี่เนาะ ลงมือแม่สว่าง
นี่อันนี้ฉันได้สอบ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
เด้อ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 มาคำยงไม้ก่อนเด้อ
เลยเลย
เป็นนายจ้างหรือเค็มหรือแนวใดบ่ได้ซิมเลยได้นะ
บ่ไวเลยพี่น้องเอ้ย
แป้งนัวน้ำตาล
อ้าวเฮาคือบ่ฮักเครื่องไปเฮาคือต้องให้ใส่บ่ได้เฮาคือบ่พาเครื่องไปสิบ่ได้บ่นี่
ใช่ยัง
พาเครื่องพาเครื่องไปสิ
ได้คือกันเนาะแต่ว่าแบบนี้สีทนกว่า
ตัวนี้มันสีแข็งกว่า
เออมันสิทนเฮาเฮาเฮา
เฮาบ่ได้เฮ็ด
เฮาบ่ได้เจาะเนาะพี่น้องเฮาเฮาบ่เจาะเครื่องป้องนะเฮาแบบว่าเฮาเอาเป็นป้องเป็นป้องไม้ไผ่ตอกไปเลยมันจะทนเพิ่นว่าบ่เวียงเพิ่นว่า เออซั่นบ่บ่เวียงคันเฮาบ่เฮ็ดผ้าเครื่องแล้วมันมันทนบ่
แม่
เออเซา
รับน้ำหนักได้หลายกว่ากันเนาะ
เพราะว่ามันมันทางลำเลยเนาะ
โอ้ เซากึมก็บ่ค่อยมีความรู้
มันแข็งแห้งเนาะ
เซากึมกำลังเข้าใจว่าบ่เวียงกับบ่ค้ำขี้คร้านบ่คือบ่ผ่าเครื่องไม้ไผ่อะนะ
เป็นบ่คานนะคณะคานเราบ่เฮ็ดดอก
อืม
แต่ว่าเราต้องการมาตรฐาน
โอ้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันสอง
แม่น
ชอบพิมพ์ไปก็โอ้ดูมันขยันได้พี่น้องเอ้ยมาซอยเพิ่นเฮ็ดตะโตเฮ็ดตั้งเดี๋ยวบ่ได้แม่นสิมานั่งอยู่ซื่อๆเป็นเบิ่งเบิ่งหมู่บ่แม่นได้เพิ่นก็มาเฮ็ดมาเฮ็ดเฮ็ด
จนหัวงอกคุณจ้า
อืม
จะได้เฮ็ดให้เพิ่นให้มันแล้วนะ
ชอบพิมพ์เหมือนกันถามแหน่สมมุติมีผู้บ่าวไทยมาจีบสนใจอยู่บ่นี่
ก็บ่เลือกนะว่าบ่าวไทยหรือบ่าวลาวนะเพราะมีความ
หักจริง หักจริงหับเขาได้เนาะ
โดย
หับในสิ่งที่เขาเป็นได้เนาะ
แม่น
ชาวพิมพ์ก็บ่ได้ปิดกั้นหัวใจตัวเองแหละว่า มีผู้บ่าวทักเข้ามาว่าขอเฟซสาวพิมพ์ให้ดูให้ผมหน่อยเพิ่นว่าสาวกึมสิสแกนก่อนว่าหน้าตาเป็นจังไดว่าผ่านมาหาเอื้อยเฮาได้บ่ เป็นเพิ่นเป็นลูกกตัญญูเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งตกขี้ตมเลย พี่น้องไว้ถ่ายคลิปจะตกขี้ตมเลย
เพราะว่าเพิ่นทันยังบ่ทันทีเนาะเพิ่นก็พี่
พี่น้องบ่ได้เบิ่งสาวสะกึมเพื่อนเพื่อนสาวพิมพ์เนี่ยผู้ ผู้พี่น้องเอ้ยขอโทษ ถ่ายคลิปจนตกขี้ตมเลย
โอ้ยหน้า
มือกล้องแต่ละคนอยากถ่ายก็ถ่ายเด้อค่ะ อย่าถ่ายเอาข้างหลังสันเพราะมันสวยมาก เบิ่งผู้ เดี๋ยวผู้บ่าวสิมามัก
เด่นจุดเด่น สายข้างหลังมันจุดเด่น
ถ้ารถคือนั่นมาค่ะ
จะหน่อยที่โทรตามให้ พอดีแล้วเพิ่นรถมาก็เฮ็ดเตียงแล้วพอดี สาวพิมพ์แล้วก็ดูอะไรล้อได้เฮ็ดซอยบ่คำพี่น้อย แม่นสิว่านั่งเบิ่งได้บ่ได้แม่นได้เฮ็ดได้เราเฮ็ด เฮ็ดทุกอย่างพี่น้อง
เองบ่
อ่ะ
ตัดเองเนาะเนาะ
แล้วสองสาม action ทางโค้งมันกล่องครับ
ไป
นะ
ไปไป
ว้าวตอนถ่ายเตียง
บ่เป็นหยังดอกเฮาโปรโมตช่องให้
อย่างเงี้ย
เต็มที่แล้วนี่ ให้ เอฟ ซี ไปติดตามให้เรานี่เป็นกำลังใจเราพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเอ้ย เตียงอันนี้แล้วก็แล้วย้อนเบาเบาเบาเวียงกับเบาเบาคำใส่บุตรทองพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สุภาพบุรุษสองคนนี้แน่ เพื่อเพื่อจะมีกำลังใจสั่งคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้พี่น้องได้ติดตามรับชมพี่น้องเนาะ เพิ่นสิพาไปหาสัตว์ปงสัตว์ป่าไปหาอัน เพิ่นว่าสิพาเฮาไปดงไปเบิ่งวิถีชีวิตการหาปูหาบ่แม่น หากระหอกกระแตเพิ่นว่าหาหนูหาในเพิ่นว่าเฮาสิพาเฮาไป เซากึ่มก็บ่เคยเข้าป่าเข้าดงคือกันเซากึ่มก็สิไปกับบ่คำบ่เวียงนี่แหละหยังว่าจักสิได้จัง เปิดเลยเนาะ
ถ่ายคลิปอยู่
สาวๆสองคนกันนั่งห้วยแฮ่ๆๆพี่น้องเบิ่งนี่นี่
ใจให้ใจ
ผู้เบิ่งเนี่ยผู้สลายกับสว่างนี่
งานเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่หักนางบ่สร้างสาวขึ้นเลยเพราะได้แต่นั่ง
เอาทำตัวนี้แลกกันเด้อ
เด้อเลย
เบิ่งเพิ่นนี่ชื่อ
เออ
อย่ามันขี้ไล่นะ
ได้ยินคลิปเพิ่น ว่าได้ยินชื่อดีแล้วเพิ่นสิว่า
บ่ว่า
นั่งอยู่
บอกคำใจผู้ทองนี่สุดยอดเด้อบอกคำใจผู้ทองนี่เด้อ
นั่งให้กำลังใจเนาะ ทีมงานเฮาเฮ็ด
เอ้าบอกบอกบอกคำเป็นหยังคือใส่ผู้ใส่ใส่ผู้ทองบ่แม่นบอกคำบันโคกบอกเขาถามเจ้านี่
บอก
บ้านเมียเพิ่น
โอ
แม่เนาะ
้
ตอนนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเมียเพิ่นคือ
บอกครับอยู่พุ่นอย่างเดียว
เมืองผู้ทอง
บ่เวียงเป็นหยังคือใส่บ่เวียงซะแนวบัดนี้
ชาเขียวชาว่าเย็นนักกินมาเรื่อยแล้ว
<laughs> ชาเขียวซ้ำมังนาวก็ได้นะบ่เอานะซาแนวนี่
อยากให้บ่เวียงเปลี่ยนบ่
ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ผู้เกี่ยวนี่ก็
คันว่าอยากให้บ่เวียงเปลี่ยนแล้วคอมเมนต์เข้ามาเด้อ
อยากให้ใช้แบบไรเนาะ
แม่นอยากให้บ่เวียงใส่ชื่อบ่ได้คอมเมนต์มาได้อพี่น้องใส่ชื่อใหม่ช่องเพิ่น คือซอกกึมตะกี้ก็ มาเป็นสาวกึมเซโนมาเป็นสาวกึมใจสว่างตอนนี้ จะได้สว่างสวัยเพิ่นว่าซั่น พี่น้องเอ้ยเด้เตียงก็ตอกไปได้ครึ่งหนึงแล้วป๊อสุดยอดสุดยอดจังซี่เลยจังซี่จังซี่จังซี่ยกโป้ให้ กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
อืม กด Subscribe ไว้มาคิวให้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวเวียงสีชมพู <laughs> เห็นเสือเด้อพี่น้องแล้วก็ตั้งใจว่าฮู้แล้วสิซื้อหยังซื้อบ่าวเวียงสีชมพูว่าสีสีผิวเราเป็นสีชมพูเด้
บ่
ดำบักว่าสีชมพูหายากได้เพิ่นว่า
เนาะ
อืม
แม่นนะ
เด้อบ่าวเวียงเด้อ
โดย
บ่าวเวียงสีชมพูเด้อ ซื้อซ่องจ้า
จะกึ่มเปลี่ยนให้เนาะ
<laughs>
เอาที่เธอสบายใจบ่
อืม
ไม่โตโตได้ก็ ขับรถมาก
โอเคพี่น้อง
โอเค
อืม
เราจะกำลังจะกินมะม่วง
แท้ให้มันพอดีเลยบ่ครับ
แม่นเพราะว่ามันจังบ่แตกเนาะมันต้นคอพอดี
แม่นแม่นแม่น
บางๆเนาะมันจังอันนั้นเนาะ เราคิดของเราไม่ชอบ
คลิปนี้บ่เวียงกับบ่ข้ามบ่ต้องถ่ายเพอเพิ่นคาบ่มีผู้จับกล้องให้เพิ่นเนาะซอกึมก็เลยถ่ายให้ซ่องซอกึม สิไปออกแล้วก็สิไปแนะนำโปรโมทให้ซุเพิ่นเนาะ สุภาพบุรุษเพิ่นน่ะโอ้ยอมใจมื้อนี้ป๊าดตั้งแต่คบกันมาหาก็เห็นความตั้งใจของเบาคำใส่ผู้ทองมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โพดโพ
บอกตั้งแต่คุมกันมาที่ค่ะ
แล้วก็
<laughs>
ได้โต๊ะไม้เนาะพี่น้องเนาะบ่คำเป็นคนแท้
อืม แม่น
แต่ก็บ่มีเป็นคนโต๊ะพี่น้อง ให้เฮ็ดช่วยกันจังสิได้ ได้ไว้พี่น้อง
ร่วมด้วยช่วยกันนะบ่เวียง
แม่น
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วป๊าไวอีหลี
มันน้อยบ่ว่าครับ
เอาส่วนไปพุ่น
สลับกันเลย
เอา
ปิ้นหัวปิ้นหางซับไปซับมา
แทะก่อนแทะ แทะก่อน
<laughs> จะไปจะมาเข้าใจว่าว่าคำ
อ๋อตบตบมือรัวๆพี่น้องยินเสียงว่าตบมือเสากึมตบมือให้บ่คำ
รัวเลย
อืมรัว
โอ้งามอีหลีเนาะ
อืม
ถือใจ
มะม่วงคือสิสมแห้ง
ก็มา
อ้าวคนสีมันเป็นมะม่วงนี่จะเป็นมะ
กระทงน้ำเนี่ยกว่า
มะม่วงน้ำดอกไม้เองเนาะ
แป๊บนึง
หาสักเบ็ดสักบัดไว้ได้ค่ะ
ใช้บินนะไป
หนักหลายมาแต่เป็นไปสักเบ็ดไว้ได้
เนาะ
อืม
ได้แล้วได้เลย
หากระบายโมงหนึ่งทันอยู่จากเมื่อนอนเฮือนขอยก็ได้
มาบ้านนอก
ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะใกล้ที่แล้วเตียงเพิ่นก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจพี่น้องเด้อ
เออเวลาเวลาเขาสอนฉลากเขาทาน มาจากโรงเรียน
กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจส่องเสากึมใจสว่างแน่เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอความกรุณาเด้อพี่น้องเด้ออย่ากดข้ามโฆษณาเบิ่งโฆษณาให้จบเด้อพี่น้อง
เบิ่งบ่ เบิ่งก็เบิ่ง
เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อสาธุพี่น้องเอ้ยขอกราบขอบมกขอบใจหลายๆที่เบิ่งแต่ต้นจนจบ ขอให้ทุกคนที่เบิ่งแล้วจงยืนมีแนอยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ค้าขายร่ำรวย ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆเด้อสาวกึ่มก็จะได้จบคลิปนี้ไปก่อนละ
บ๊ายบาย
จะได้กล่าวคำว่าสบายดีจ้า